สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่านิทาน วันนี้เสนอนิทานเรื่องชายบ้านนอก การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีหนุ่มกำพร้าชื่อก้อน ก้อนชายหนุ่มเป็นคนที่ไม่รู้หนังสือ อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ก้อนนั้นอาศัยอยู่ที่กระท่อมปลายนา เพียงลำพัง ชายหนุ่มมีอาชีพปลูกข้าว และปลูกผักจำพวกต้นหอม กระเทียมและพริก และยังมีกล้วยน้ำว้า พอได้ผลผลิต ก็จะนำไปขายให้กับชาวบ้านในละแวกนั้น พอได้เงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โชคดีที่ก้อน ยังมีที่ทางและควายอีกตัวที่พ่อกับแม่ทิ้งเอาไว้ให้ก่อนตาย ทำให้ก้อน พอมีที่อยู่ที่ทำกินอยู่บ้าง โดยที่ไม่ต้องไปจ่ายค่าเช่าที่ของใครเขา แต่ในปีนี้ ฝนฟ้ากลับไม่เป็นใจ เมื่อเกิดวิกฤตภัยแล้ง พืชผลทางการเกษตรที่ปลูกเอาไว้ ก็เกิดเหี่ยวแห้งและตายจนหมด ทำให้ผู้คนในหมู่บ้าน ต่างพากันกระเสือกกระสน ดิ้นรนเข้าไปทำงานหาเงินในเมืองกรุง รวมถึงก้อนด้วย เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว ชายหนุ่มจึงได้เก็บของของใช้ที่จำเป็นไม่กี่อย่าง ใส่ไว้ในห่อผ้า ก่อนจะล้มตัวลงนอนเอนกาย เอามือก่ายหน้าผาก หวังไปสู้งานในเมืองกรุง หวังจะมีเงินมีทอง ร่ำรวยกลับมา พอรุ่งเช้า ก้อนได้ลุกขึ้น เก็บที่นอนหมอนมุ้ง แล้วลุกไปล้างหน้าล้างตา เตรียมตัวออกเดินทางในเช้ามืด ก่อนจะออกเดินทาง ด้วยความจำเป็น ชายหนุ่มนั้นจึงได้นำควายที่มีชื่อว่าแม่ทองดี ไปฝากกับนางแย้ม ซึ่งนางแย้มเป็นป้าที่นับถือกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ป้าแย้มขอรับ ฉันฝากแม่ทองดีสักระยะนะขอรับ เอาไว้ฉันมีการมีงานทำ ฉันจะส่งเงินส่งเบี้ย มาให้กับป้าแย้มนะขอรับ ป้าแย้มยิ้มจนเห็นฟันดำสามซี่ จึงตอบไปว่า เออ เอ็งอย่ากังวลนักเลย ข้าจะดูแลแม่ทองดีให้เป็นอย่างดี ข้าไม่ได้ลำบากอะไรนักหรอก ปล่อยมันเข้าฝูงเล็มหญ้าไปตามคันนา มันเลี้ยงง่าย ควายแม่นี้ เอ็งก็จงดูแลตัวเอง รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยล่ะ ไอ้ก้อนเอ้ย มันเวรกรรมอะไรของเอ็ง ทำไมเกิดมาลำบากเช่นนี้น้อ เมื่อคุยกันเสร็จแล้ว ชายหนุ่มจึงได้ไหว้ลาป้าแย้ม พร้อมกับหันไปลูบหัวควายแม่ทองดีเบาๆ ฉันไหว้ละป้าแย้ม ฉันไปละนะ เออเออ ไปดีมาดี พระคุ้มครองนะเอง เดินทางปลอดภัย หลานเอ้ย ว่าแล้วก้อนก็ได้เดินทางเข้ามาในเมืองหลวง โดยอาศัยเกวียนมากับพวกคาราวานขนส่งสินค้า โดยก้อนรับอาสาตัดหญ้าให้กับวัวในระหว่างเดินทางเพื่อเป็นการตอบแทน ชายหนุ่มและคณะคาราวานใช้เวลาในการเดินทางเข้าเมืองกรุงเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ได้มาถึงเมืองกรุง และได้แยกกันกับกลุ่มคาราวานขนส่งสินค้า กับกลุ่มพ่อค้าเหล่านั้น ก้อนหันไปรอบๆกำเงินในมือแค่ค่าข้าวสักห่อยังไม่พอจ่าย มืออีกข้างกุมไปที่ท้องที่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีเสียงร้องจอกๆออกมา ด้วยความหิวทำให้ชายหนุ่มคุณคิดในใจว่า นี่เราคิดถูกหรือคิดผิดกันแน่นะที่เข้ามาหางานทำที่เมืองหลวง พอหันไปรอบๆท้องฟ้าก็เริ่มจะสลัวสลัว แล้วคืนนี้จะไปนอนที่ไหนกันล่ะ ชายหนุ่มเดินตรงไปเรื่อยๆจนสุดทางในที่สุดท้องฟ้าก็ได้มืดลงเมื่อมองไม่เห็นหนทาง ก้อนจึงหามุมข้างกำแพงหลบหาที่หลับที่นอน โดยใช้ห่อผ้าที่นำติดตัวมาด้วยทำเป็นหมอนหนุนหัวเอาไว้ ชายหนุ่มหลับลงด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จากการเดินทางมารอนแรมหลายวันหลายคืน แสงไฟสลัวสลัวเสียงคุยกันเจี๊ยวจ้าวทำให้ชายหนุ่มตื่นขึ้นมาในกลางดึกคืนนั้น ก่อนจึงเดินมาเรื่อยๆตามแสงไฟตามเสาไฟ ในหลักเสานั้นทำให้พอมีแสงสว่างอยู่บ้าง ชายหนุ่มเดินมาจนถึงหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง ด้วยความที่ไม่รู้หนังสือ อ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ชายหนุ่มก็ไม่รู้ว่าป้ายนี้มันเขียนว่ายังไง แต่บังเอิญตรงนั้นมีม้านั่งและมีชายวัยกลางคนที่กำลังกวาดถนนอยู่พอดี ชายวัยกลางคนเห็นท่าทางของก้อนเซอเซอซาซา จึงได้ตะโกนถามไปว่า พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มนั่นแหละ เอ็งคงไม่ใช่คนแถวนี้สินะ ก้อนที่ยังงงงวย กับสถานที่ที่แปลกตาจึงได้หยุดแล้วเดินตรงเข้ามาหาชายวัยกลางคน ที่กำลังกวาดถนนอยู่นั้นแล้วตอบไปว่า ข้าชื่อก้อนขอรับ ข้าเดินทางมาจากบ้านนอกเพื่อมาหางานทำ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะถามใครได้ขอรับ เมื่อชายวัยกลางคนได้ฟังดังนั้น จึงได้บอกกับก้อนไปว่าเออเว้ยเฮ้ยพอดีเลย เอ็งเห็นป้ายรับสมัครงาน ขึ้นป้ายบอกรับสมัครนักการภารโรงนั่นไหม พรุ่งนี้เช้า เอ็งลองมาที่นี่อีกนะ ชายหนุ่มดีใจมาก จึงได้ขอนั่งรอที่หน้าโรงเรียนแห่งนั้น หวังจะได้งานจะได้มีเงิน ชายวัยกลางคนจึงได้บอกไปว่าเออเอ็งนั่งรอที่นี่ละมันไม่ใช่ที่ของใครหรอก สักแปดนาฬิกาโรงเรียนก็จะเปิดเอ็งก็เข้าไปถามดูนะ ว่าแล้วโดยความเป็นคนบ้านนอกที่มีน้ำใจ ก้อนจึงได้อาสาช่วยชายคนดังกล่าวกวาดถนนบริเวณนั้น ทำให้ชายคนกวาดถนนแบ่งข้าวที่ห่อมากินด้วยให้กับก้อนไปครึ่งหนึ่ง ก้อนรับข้าวมาแกะกินด้วยความหิว เพราะไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันทั้งคืนแล้ว พอท้องฟ้าเริ่มสว่าง ประตูโรงเรียนก็เริ่มเปิด ก้อนจึงได้รีบเข้าไปถามเพื่อสมัครงาน เพื่อหวังจะได้เป็นนักการภารโรง แต่โชคก็ไม่ดี ไม่เข้าข้าง ชายบ้านนอกอย่างก้อน เพราะการที่สมัครงานได้ จะต้องกรอกใบสมัคร และใส่เลขที่บัญชีธนาคาร ฉันเขียนหนังสือไม่ได้เลยจ้ะ ฉันขอทำงาน และขอรับเงินสดจะได้ไหมจ๊ะ ไปให้พ้นเลยนะ ไอ้คนบ้านนอก อ่านหนังสือไม่ออกยังกล้ามาสมัครงานอีก น้อย ก้อนหน้าชาแขนชาไปหมด ตกใจในคำพูดที่ไร้น้ำใจของคนเมืองกรุง เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ถึงแม้ว่าจะทุกข์ยาก ลำบาก ยากจนแค่ไหน ก้อนก็จะขอกลับไปตายที่บ้านนอก ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง เมื่อชายหนุ่มคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงไปดักรอกลุ่มพ่อค้าคาราวาน และขึ้นเกวียนกลับมาที่บ้านนอก และแล้วชายหนุ่มก็ได้ถึง ก็ได้มาถึงหมู่บ้านของตน เมื่อมาถึง ก้อนจึงรีบไปรับควายแม่ทองดี และกลับไปที่กระท่อมของตนในทันที เมื่อคิดได้ ชายหนุ่มจึงเริ่มลงมือ ปลูกส้มและปลูกผลไม้ที่ยืนต้น ด้วยความอดทน ก้อนไปหาบน้ำที่ลำธารมารดต้นไม้ โดยนำเอาขี้ควายแม่ทองดีมาทำปุ๋ย และทำน้ำหมักชีวภาพ ชายหนุ่มทำแบบนั้นอยู่นานหลายปี จนต้นส้มเริ่มเติบโตและได้ผลผลิต ก้อนจึงได้เก็บส้มไปขายที่ตลาด และต้นไม้ชนิดอื่นๆ ก็เริ่มออกผล ทำให้ก้อนเริ่มมีเงินเพิ่มมากขึ้น ชาวบ้านที่มาซื้อส้มก็ได้บอกต่อ ทำให้มีกลุ่มพ่อค้ามารับซื้อส้ม ก้อนได้ขายส้มให้กับพ่อค้าอยู่หลายเจ้า ส่วนควายแม่ทองดีก็ได้ตั้งท้องและได้คลอดลูก ทำให้ก้อนมีควายเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี และยังมีเงินจากการขายผลไม้ และถือว่าเป็นโชค เมื่อฝนที่ไม่ตกนานหลายเดือน ก็ตกลงมาตามฤดูกาล ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรกลับมาเขียวขจีเหมือนเดิม ก้อนมีเงินเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความขยันหมั่นเพียร และเก็บออม ทำให้ชายหนุ่มกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน และในพื้นที่แห่งนั้น จนมีคนยอมรับและเคารพ ทุกคนต่างเรียกก้อนว่าพ่อเลี้ยงก้อน หลายปีผ่านไป ก้อนก็กลายเป็นชายชราที่ร่ำรวยที่สุดจากการทำเกษตรผสมผสานและเลี้ยงสัตว์ ทำให้ก้อนกลายเป็นชายชราที่มีความสุขมาก และไม่ขัดสนเงินทอง มีหนำซ้ำ ก้อนยังได้มอบเงินบางส่วนเพื่อเอาไปทำบุญ และให้กับเด็กน้อยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และคนที่เดือดร้อนได้มาหาก้อน ก้อนก็ไม่ลังเลที่จะหยิบยื่น และให้ความช่วยเหลือ ส่วนส้มผลไม้ที่ก้อนปลูกไว้นั้น ใครต้องการมีงานเลี้ยงมีงานบุญ ก้อนก็จะอนุโมทนาไม่คิดเงินทั้งหมด ถือว่าเป็นการทำบุญ ทำให้ชีวิตของก้อนในวัยชรา มีความสุขมากๆยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยความอดทนและความดีที่เขานั้นตั้งใจทำ จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ